สมาคมผู้ปกครองนักเรียนและครูโรงเรียนนางรองพิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานที่ตั้งเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หมู่ที่ สิบสอง ถนนโชคชัยเดชอุดม ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สมาคมผู้ปกครองนักเรียนและครูโรงเรียนนางรองพิทยาคมจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ปกครองนักเรียนและครูโรงเรียนนางรองพิทยาคม สอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้ปกครองนักเรียนและประชาชนทั่วไปเข้าใจระบบการศึกษาและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในโรงเรียน สาม เพื่อประสานความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองนักเรียนและครูในการดำเนินกิจกรรมร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ เพื่อเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนนางรองพิทยาคม ห้า เพื่อร่วมกับองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนในการส่งเสริมให้เยาวชนมีความรู้ดี ประพฤติดี มีพลานามัยสมบูรณ์เป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป หก เพื่อส่งเสริมกิจการอันเป็นสาธารณกุศลของโรงเรียนนางรองพิทยาคม เจ็ด สมาคมนี้จะไม่ดำเนินการใดๆอันเกี่ยวข้องกับการเมือง คณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองนักเรียนและครูโรงเรียนนางรองพิทยาคม นายวิทยาสุขดี นายกสมาคม นายสุรธีเคลือบคนโท อุปนายกสมาคมคนที่หนึ่ง นายชัยชนะเริ่มปลูก อุปนายกสมาคมคนที่สอง นางวรรณาอู่ไพจิตร กรรมการและเหรัญญิก นางสมบัติสยามประโคน กรรมการและผู้ช่วยเหรัญญิก นางวารุณีหัสนิสัย กรรมการ นายทะเบียนและพัสดุ นางณัฐพิชาโคตรดก กรรมการและผู้ช่วยนายทะเบียนและผู้ช่วยพัสดุ นางสาวธิติยาคำชู กรรมการและปฏิคม นางสาวธิติมายิ่งยง กรรมการและผู้ช่วยปฏิคม นายพานุวัฒน์ป้องเคน กรรมการและประชาสัมพันธ์ นายธนากรวิสลาพงศ์ กรรมการและผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ นางสาวประเทืองจันทร์สว่าง กรรมการและแผนงาน นายชัยเวียงโคตรดก กรรมการและผู้ช่วยแผนงาน นายสุมิตรอันธามา กรรมการและประสานงานและสถานที่ นายคณยศทองดี กรรมการและผู้ช่วยประสานงานและผู้ช่วยสถานที่ นางอรพินขุนเพ็ง กรรมการและเลขานุการ นายปรารภแกกูล กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการคนที่หนึ่ง นางกนิกาสงครามศักดิ์ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการคนที่สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนดังนี้ กิจกรรมปฐมนิเทศและปรับพื้นฐานการเรียนรู้ งานเกษียณอายุราชการข้าราชการครูและบุคลากรโรงเรียนนางรองพิทยาคม กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียน ดอนแต้วเกม กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมมอบทุนการศึกษา กิจกรรมวันเปิดบ้านวิชาการ เอ็น อาร์ พี Open House สมาคมสนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนสร้างรั้วโรงเรียน เจ็ดสิบ ช่อง แผนงานสมาคมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมสามัญคณะกรรมการสมาคมเดือนละหนึ่งครั้ง สอง จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ปกครองนักเรียน สาม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคม สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนตลอดปีการศึกษา สมาคมผู้ปกครองนักเรียนและครูโรงเรียนนางรองพิทยาคม ขอขอบคุณในความร่วมมือของผู้ปกครองที่มีให้กับโรงเรียนและสมาคมด้วยดีตลอดมา อีกทั้งมีความยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการประสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านโรงเรียนและชุมชนตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาผู้เรียนและโรงเรียนนางรองพิทยาคมสืบไป